สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้ชัยดานะคะจะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ น้องสตรอเบอรี่แคคตัสนะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะ อาจจะยังไม่รู้จักนะคะว่าแคคตัส หน้าตาแบบนี้นะคะ มีชื่อว่าอะไรนะคะ แต่ถ้าเป็นชื่อแบบภาษาอังกฤษนะคะชัยดาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเรียกตามภาษาไทยที่เขาเรียกกันทั่วไปก็คือสตรอเบอรี่แคคตัสนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นไม้กราฟ เห็นไหมคะ กราฟอยู่ในตอสามเหลี่ยมนะคะ เป็นไม้ที่หัดกราฟนะคะ ต้นแรกนะคะ กราฟไปตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาปี 2562 นะคะ ก็ ปีกว่าแล้วนะคะ น้องก็ออกดอกให้เราได้ชื่นชมนะคะ วันนี้ก็มีถึง 3 ดอกเลยทีเดียวนะคะ ดอกของน้องนะคะ สวยงามนะคะ เห็นดอกน้องแล้วก็นึกถึงดอกม่วงมงคลนะคะ <laughs> สวยงามน่ารักนะคะ นี่คือเกสรข้างในนะคะ โคนดอกจะออกสีชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็ปลายดอกนะคะ จะเป็นสีชมพูค่อนข้างเข้มนะคะ น้องแตกหน่อเยอะมากนะคะ แตกหน่อง่ายนะคะ บางคนเลี้ยงนะคะ ก็ มีแต่หน่อนะคะ ไม่มีดอกนะคะ บางคนเลี้ยงก็เคยเห็นนะคะ ดอกออกรอบลำต้นเลยนะคะ แต่ว่าต้นนี้นะคะ เป็นการให้ดอกครั้งที่2ครั้งแรกนะคะ คือดอกเดียวนะคะ ดอกเดียวใหญ่โตมากนะคะ ใหญ่กว่านี้นะคะ แต่รอบนี้น้องให้ดอก 3 ดอกนะคะ ก็ เล็กลงมานิดนึงนะคะ แต่ก็ ไม่เล็กมากนะคะ ก็ประมาณ 2 นิ้ว 2 นิ้วกว่านะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ โดยการเอาหน่อไปชำ หรือว่าเอามากราฟแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วน การเพาะเมล็ดนั้นก็เราก็ต้องรอลุ้นว่า น้องนะคะจะติดฝักไหมนะคะ แต่ว่าที่บ้านนะคะชัยดาไม่ค่อยได้ ผสมเท่าไหร่นะคะ ติดก็ติดไม่ติดก็ไม่เป็นไร เพราะว่า เราก็ไม่ค่อยมีเวลามาดูแลน้องนะคะ ก็ต้องทำงานนะคะ นี่คือลำต้นของน้องนะคะ ก็เป็นตุ่มๆนะคะ แล้วก็มีหนามนิดๆนะคะ แต่ว่าไม่แหลมนะคะ ไม่ทิ่มตำมือนะคะ นี่คือหน่อนะคะ หน่อน่ารักนะคะ กลมๆนะคะ เราสามารถเด็ดไปนะคะ กราฟหรือว่าไปชำได้เลยนะคะ นี่ก็คือดอกนะคะ สวยงามนะคะ เพื่อนๆ ลองหามา เลี้ยงดูนะคะ คาดว่าราคาน่าจะไม่สูงมากนะคะ เพราะว่าเป็นแคคตัสที่ขยายพันธุ์ค่อนข้างง่ายนะคะ แต่ก็ร้านขายทั่วไปก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ โดยมากถ้าร้านขายแคคตัสทั่วไปที่หลักๆที่มีก็จะเป็นกลุ่ม กิมโนกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอไม้แปลกๆก็อาจจะต้องไปดูแบบแถวสวนจตุจักร หรือเขาเรียกอะไรสนามหลวง2อะไรอย่างนี้นะคะ พอร้านทั่วไปบางร้านก็อาจจะไม่มีพันธุ์ที่แปลกๆนะคะ ก็อาจจะต้องหานิดนึงนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มองแล้วก็รู้สึกสดชื่นนะคะ สดชื่นนะคะ ก็เดี๋ยวว่าถ้าเกิดว่าหน่อเขาโตขึ้นมาอีกสักหน่อยก็อาจจะลองเอาไปชำนะคะ เพื่อที่จะได้ขยายพันธุ์เวลาออกดอกพร้อมกันเยอะๆ คงจะสวยงามน่าดูเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ชยดานะคะ ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ และเดี๋ยวมีดอกอะไรใหม่ๆสวยๆนะคะ ก็จะพามาให้เพื่อนๆได้ชมกันใหม่อีกนะคะ ก็ยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ หรือมีอะไรก็แนะนำชยดาได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่มืออาชีพนะคะ แต่ว่าเลี้ยงแคคตัสไว้ตรงริมระเบียงนะคะ ไว้ดูเล่นสวยๆงามๆ แล้วก็พอมีดอกสวยๆนะคะ ก็อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้มาชมกันด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนก็อาจจะไม่ได้มีแบบหลากหลายสายพันธุ์ ส่วนตัวของชยดาเองก็ไม่ได้มีเยอะมากนะคะ ก็มีไม่กี่สายพันธุ์ แต่ก็ ออกดอกให้ชมเรื่อยๆนะคะ แต่ดอกไหนที่เคยออกซ้ำๆก็ไม่ได้เอามาให้ดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ